รายงานผลการปฏิบัติงานประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับตำบลนาเชือก ภายใต้การบริหารงานของนางสารวณีอ่อนสำอาง ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอยางตลาด บุคลากรประกอบด้วย นายสว่างแก้วไตรรัตน์ ครูอาสาสมัครการศึกษานอกโรงเรียน นางสาวพิชยาศรีวงแสง หัวหน้ากศนตำบล นายเอกรัตน์ภูบุตะ ครูกศนตำบล ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลนาเชือก ตั้งอยู่ภายในพื้นที่องค์การบริหารส่วนตำบลนาเชือก อำเภอยางตลาด จังหวัดกาฬสินธุ์ มีอาคารเป็นเอกเทศ มีระบบไฟฟ้า ประปา และอินเทอร์เน็ต มีความพร้อมเป็นการบริการภาคประชาชน มีเว็บไซต์แฟนเพจ ที่มีการดำเนินงานกิจกรรมอย่างต่อเนื่องเป็นปัจจุบัน ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลนาเชือก มีการดำเนินงานจัดทำแผนตำบล มีการทำแผนระบบฐานข้อมูล ดี เอ็ม ไอ เอส รายงานผลการดำเนินงานเพื่อเป็นแนวทางในการจัดการศึกษา โดยยึดแนวทางยุทธศาสตร์ และจุดเน้นการดำเนินงาน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตามภารกิจหลักสามด้าน ส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิต ส่งเสริมการเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเอง และส่งเสริมการเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามลำดับ การศึกษาขั้นพื้นฐาน ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลนาเชือก รับผิดชอบนักศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน ยี่สิบหก คน ระดับมัธยมศึกษาตอนปลายจำนวน เจ็ดสิบสี่ คน รวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อย คน จัดกระบวนการเรียนการสอนนักศึกษาในรูปแบบออนไลน์ on hand และ onsite จัดกระบวนการเรียนการสอนออนไลน์ทุกวันจันทร์ จัดกระบวนการเรียนการสอน onsite ทุกวันพฤหัสบดี เยี่ยมบ้านนักศึกษาในรูปแบบ on hand เพื่อติดตามผู้เรียน เพื่อให้เห็นสภาพความเป็นอยู่ทางครอบครัวของนักศึกษา ผู้จบหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน ภาคเรียนที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน สอง คน ระดับมัธยมศึกษาตอนปลายจำนวน เก้า คน ผู้เข้าสอบปลายภาคเรียน ภาคเรียนที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น และระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย คิดเป็นร้อยละ แปดสิบเก้าจุดสองเก้า มีผู้เข้าสอบ เอ็น เน็ต ภาคเรียนที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สิบเอ็ด คน เข้าสอบ สิบเอ็ด คน คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในรายวิชาบังคับ ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในรายวิชาบังคับคิดเป็นร้อยละ เก้าสิบสอง การศึกษาต่อเนื่อง ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลนาเชือก ดำเนินการจัดการศึกษาต่อเนื่อง การศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน การจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ร้อยละผู้จบหลักสูตรการศึกษาต่อเนื่องที่นำความรู้ไปใช้เมื่อเปรียบเทียบกับเป้าหมาย ผู้จบหลักสูตรนำความรู้ไปใช้ ลดรายจ่าย เพิ่มรายได้ ต่อยอดอาชีพเดิม เพิ่มมูลค่า ผู้จบหลักสูตรนำความรู้ไปใช้ในการพัฒนาตนเอง พัฒนาชุมชนและสังคม ผู้จบหลักสูตรนำความรู้ไปใช้ในชีวิตประจำวัน โดยน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในการดำเนินชีวิต มีผลการดำเนินงานบรรลุตามเป้าหมายคิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อย การศึกษาตามอัธยาศัย สกรระดับตำบลนาเชือก ได้ดำเนินการจัดทำแผนการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านในรูปแบบต่างๆ เช่น รถโมบายเคลื่อนที่ ครอบครัวรักการอ่าน มุมส่งเสริมการอ่านในชุมชน กิจกรรมส่งเสริมการอ่านผ่านสื่อ คิว อาร์ Code และบริการอินเทอร์เน็ต เพื่อให้ผู้รับบริการเข้าถึงข้อมูลต่างๆได้อย่างทั่วถึง บ้านหนังสือชุมชน ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลนาเชือก จัดหมุนเวียนสื่อลงสู่ชุมชนอย่างต่อเนื่องทุกสัปดาห์ เพื่อให้ชาวตำบลนาเชือกได้รับข้อมูลข่าวสาร และได้อ่านหนังสือกันอย่างทั่วถึงและมีคุณภาพ งานภาคีเครือข่าย ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลนาเชือก มีการจัดกิจกรรมร่วมกับภาคีเครือข่าย เพื่อนำสู่การแก้ปัญหา พัฒนาปรับปรุงอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอ เพื่อสร้างความยั่งยืนในความสัมพันธ์ของภาคีเครือข่ายที่ได้ดำเนินการ เช่น การได้รับเชิญเป็นวิทยากร หรือการเชิญเครือข่ายมาเป็นวิทยากรให้ความรู้กับนักศึกษา การร่วมกิจกรรมจิตอาสากับองค์การบริหารส่วนตำบล หน่วยงานราชการ หัวหน้าส่วนราชการในท้องถิ่น และหน่วยงานอำเภอ งานตามนโยบายเร่งด่วน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับตำบลนาเชือก ได้ปฏิบัติหน้าที่ตามนโยบายงานเร่งด่วนที่รับมอบหมายจากส่วนกลาง อย่างมีคุณภาพและบรรลุตามวัตถุประสงค์เป้าหมาย การเก็บข้อมูลสำรวจการอ่านของคนไทยตามแบบสำรวจข้อมูลการรู้หนังสือ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กลุ่มประชากรครัวเรือนที่มีอายุ เจ็ด ปีขึ้นไป โครงการหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ พอสว จังหวัดกาฬสินธุ์ ณ โรงเรียนหนองกาว บ้านหนองกาว ตำบลนาเชือก อำเภอยางตลาด จังหวัดกาฬสินธุ์ โครงการสถานศึกษาปลอดภัย ห่างไกลจากอบายมุข ห้องเรียนสีขาว การปฏิบัติงานที่ดี The Best Practice ผลการปฏิบัติงานที่เป็นเลิศ Best Practice ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับตำบลนาเชือก มีความโดดเด่นในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ในการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ โดยใช้แพลตฟอร์ม Google Meet และได้รับรางวัลนวัตกรรมยอดเยี่ยม ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โครงการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และเกษตรทฤษฎีใหม่ด้วยกระบวนการหลุมพึ่งพิง งานอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย บุคลากรครู ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับตำบลนาเชือก ปฏิบัติหน้าที่ตามคำสั่งที่ได้รับมอบหมายจากผู้บังคับบัญชาอย่างเคร่งครัด โดยมุ่งเน้นให้ผู้ที่รับบริการหรือนักศึกษาได้รับประโยชน์สูงสุด ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับตำบลนาเชือก ขอจบการรายงานผลการดำเนินงาน ขอขอบคุณและสวัสดีครับ